สวัสดีค่ะ นี้นะคะเป็น Light Cure Liquid Dam นะคะ รุ่น FineDam นะคะ ของแบรนด์ Spident ประเทศเกาหลีค่ะ FineDam นะคะ หนึ่งแพ็คจะมี สี่ syringe นะคะ syringe ละ หนึ่งจุดสอง มิลลิลิตร ค่ะ จุดเด่นของ FineDam นะคะ คือความเป็น Liquid Dam ของ FineDam เนี่ย จะ flow ดีนะคะ แต่ว่าไม่ไหลเลอะนะคะพอ flow ดีไม่ไหลเลอะก็ทำงานง่ายนะคะ แล้วก็จะบล็อก seal ได้สนิทไม่รั่วค่ะนะคะ เวลา remove ออกนะคะ ก็จะ remove ง่ายออกมาเป็นชิ้นเดียวนะ ไม่ทิ้ง residual ให้ต้องมาทำความสะอาดตามหลังนะคะ แล้วก็ช่วยประหยัดนะคะ เพราะว่าโหลดง่ายก็จะไม่เปลืองนะคะ อันนี้ก็เหนือขอบเหงือกประมาณ สองสาม มิลก็พอค่ะ แล้วก็สามารถบล็อกเหงือกนะคะ ในงาน Endo ได้นะคะ นี่นะคะ ลอง close up นะคะ จะเห็นว่าไม่มีรอย leak เลยนะคะ เวลาไม่ leak เนี่ยค่ะ สามารถเอ่อทำ bleaching ได้ สองสาม cycle โดยไม่ต้องเปลี่ยนบล็อกเหงือกนะคะก็จะช่วยประหยัด เวลา remove นะคะ อันนี้เอา Explorer เขี่ยตรง ไอ ดี พี นะคะ มันก็จะล่อนลงมา เวลา remove จะไม่เหลือ residual เลยนะคะ อันนี้ชิ้นที่ remove ออกมาแล้วนะคะ จะเห็นว่าเนี่ย flow เข้าไปอยู่ในซอกมุมต่างๆ ทำให้บล็อกได้สนิทนะคะ ซีลสนิทไม่มีรั่วเลย เดี๋ยวมาดูคลิปการใช้งานนะคะ FineDam นะคะ ใช้บล็อกเหงือกฟอกสีฟันก็ได้นะคะ แล้วก็เป็น Liquid Dam นะคะ Liquid Dam นั้นมันจะเหลวแล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ ก่อนใช้งานนะคะ ก็เปลี่ยนจุกปิดนะคะ เป็นทิปนะคะ ใช้งานแล้วก็เอาทิปออกปิดจุกกลับไปนะคะ อันนี้นะคะ ลองบล็อกเหงือกก่อนนะคะ แล้วเข้า ไอ ดี พี ก่อนนะคะ แล้วก็มันก็จะ flow ดีนะคะ flow ง่ายเลย บีบมาปุ๊บไหลดีแนบเลย แต่ว่าไม่ไหลเยิ้มนะคะ พอบีบออกมาแล้ว flow อยู่ตัว มันก็จะทำงานง่ายเร็วนะคะ แล้วก็ไม่เปลือง อันนี้บล็อกหกซี่นะคะ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีแบบเดียวสามสิบวิ เพราะว่ามัน flow ได้ดีเข้าซอกดีนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองเพราะว่าขึ้นมาประมาณสองมิลเหนือขอบเหงือกก็พอแล้วค่ะ นี้พอมันไหลดีนะคะ ไหลดีแต่ไม่เยิ้มนะ มันจะบล็อกฟันหลังได้ง่ายนะคะ ตำแหน่งฟันหลังนี่มันจะชอบบล็อก ไอ ดี พี ไม่สนิทนะ ทีนี้ความเวลาแข็งแล้วมันก็จะมีความ flexible ตัวเองอยู่นิดๆเนี่ยทำให้ไม่เจ็บนะคะ นะคะ แล้วก็ activate ให้แข็งด้วยแสงนะคะ อันนี้แข็งแล้วนะคะ นะคะ อันนี้ลองซูมดูนะคะ จะเห็นว่ามันซีลสนิทมากเลยนะคะ มันไม่มี leak เลย เวลาลง bleaching agent สองสามรอบก็ยังไม่ leak ค่ะ remove นะคะ remove ง่ายๆ ไม่เจ็บ นะคะ จะเห็นว่ามันออกมาเป็นแผ่นเลยเนาะ เนี่ย remove ง่าย อันนี้แบบเราเลือกเคสที่ proximal กว้างๆนะคะ ไอ ไอ ดี พี น้อยๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะให้เห็นว่ามัน adapt เข้าไป ปิดช่องได้สนิทเลยไม่มี leak remove ง่ายนะคะ ไม่ทิ้ง residual นะคะ มันไม่ต้องมานั่ง clean ตามหลัง ซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่า ลอกรายละเอียดเหมือน impression เลย แต่ว่ามันซีลสนิทมากนะคะ ไม่มี leak